สวัสดีครับพบกับช่องท่าภู ชาแนล นะครับ อี พี นี้ก็คือนะครับเราไปชมวัดมหาธาตุนะครับเนาะจังหวัดนครพนมนะ เอฟ ซี นะครับเป็นซึ่งเป็นอ่าคลิปที่สองนะครับเนาะอ่านะครับวัดมหาธาตุนะครับติดตรงข้ามกับสปป.ลาวนะครับเป็นวัดตรงข้ามกันเลยนะฮะเนาะทางลงนะครับนะฮะสวยมากนะฮะ เอฟ ซี อ่าเราไปชมกันเลยนะ เอฟ ซี ตอนนี้ผมก็อยู่ตรงหน้าวัดพอดีนะฮะ เอฟ ซี นี่นะครับผมเดินไปเดินมานะครับแล้วก็ผ่านไปมานะครับนะฮะแต่อ้าวมาเจอตูมตามอีกครั้งนะฮะก็ต้องเจอตูมตามอีกทุก อี พี แต่ว่าตูมตามนะครับนั่งตรงนี้นะฮะไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่นะฮะ เอฟ ซี ก้มหน้าก้มตาเชียวนะฮะ
คลิป
อ๋อนะครับ
บ่อยแล้วเนี่ย
สู้สู้หรือเปล่า
สู้ครับสู้เพื่อครอบครัว
นะฮะเราไปชมภายในวัดดีกว่านะครับอืม
ครับ ถึง ถึงใครจะตัดพ้อยังไงก็สู้ครับ เพราะว่า
อืม
เราเราเป็นคนเราเป็น YouTube เราก็ต้องสร้างผลสร้างผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับ
ใช่ ใช่ กินข้าวยังกินข้าวเช้ายัง
ยังครับ
ทำไมไม่กินข้าวเช้า
เอ่อคือข้าวเช้าของเราคือตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วนะ
เรา
เนี่ยเที่ยงสี่นาที
เรารอ รอกินตอนเย็นเลยทีเดียวครับ
อ่าทำไมถึง
เพราะว่า
ไม่กินข้าวเช้าข้าวเย็น
เอาจะได้ประหยัด
อ่า
จะได้ประหยัด
ประหยัดเนาะนะฮะ
ใช่ข้าวคาบหนึ่งก็ห้าสิบบาท
อ่า
อ่า เราประหยัดไปร้อยหนึ่งเลยนะ
อ่า
อ่าเรากินเย็นทีเดียวอิ่มนอน
อ๋อไม่เป็นไรหุ่นตุมตามแต่ผมเนี่ยเนี่ยถ้ากินตอนเย็นนะยิ่งแห้งกว่าเดิม
อันนี้เอา ขนมก่อนเอากินขนมก่อน
อ่าโอเคโอเค
ลองท้องก่อนนะ
โอเคนั้นตุมตามเราไปพา เอฟ ซี เขาไปในวัดดีกว่านะโอเคนะครับเดี๋ยวผมก็จะข้ามถนนไปเนาะนะครับพา เอฟ ซี ชมนะครับชมพระธาตุเนาะอ่าผมก็จะข้ามทางม้าลายนะ เอฟ ซี อ่ารถเยอะอยู่นะฮะเราก็ต้องรอให้รถหมดก่อนนะจะเข้าไปเนาะ เอฟ ซี อากาศก็ร้อนอยู่นะนะครับ โอเค ข้ามแล้วนะนะครับผม อืม นี่นะครับมาถึงแล้วนะฮะ วัดมหาธาตุนะครับอืมตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมนะฮะ เอฟ ซี ทางเข้านะฮะก็ได้เห็นอยู่นะฮะ เอฟ ซี ไป ออกไปกันเลยแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมา ชมวัดว้าวเข้ามาสวยมาก
โอ้เข้ามาแล้วแบบ
ครับผม
สวยครับ
สวยเนาะ อืม จะให้ ดูรอบๆเนาะนะครับ ทั้งสี่มุมเลยนะ ก็จะมี อ่า ท้าวเวสสุวรรณนะฮะ เอฟ ซี ประดิษฐานอยู่นี่ด้วยเนาะนะฮะ วันอังคารนะครับเนี่ยครับผมก็ตามวันเนาะ นะครับนี่นะครับ ด้านนี้ นะฮะ สวยไหม นี่นะครับ ก็อธิษฐานในใจเอานะฮะ ด้านนี้บ้างนะฮะ ก็จะได้เห็นกันหมดนะฮะ เอฟ ซี โอเคเราก็จะพา มาดูด้านนี้นะ เอฟ ซี อันนี้อ่าผ้าพันสีแสดงว่า อ่า อะไรแน่นอนเป็นความเชื่อเนาะนะครับ ดอกออกสวยหมดเลยนะฮะ ตรงนี้ก็จะมี อ่าอันเนี้ยบทสวดบูชาพระยา การอะไรการนคราชนะฮะ เอฟ ซี นี่นะฮะ ตาสีลุงเนาะนะฮะ เอฟ ซี อันนี้สีลุงนะครับ เอฟ ซี แล้วก็จะมี สองด้านนะฮะ นี่ก็เป็นพระนาปกนะครับ พระนาคปก อืมนะครับ วันเสาร์นะฮะ เราก็จะดูด้านอีกนี้นะฮะ อันนี้คือโบสถ์นะฮะ ใช่ไหม ขอเชิญนมัสการขอพรพระนาปกประจำวันเสาร์เนาะ นี่ทางเข้านะฮะ กรุณาถอดรองเท้านะครับ เวลาขึ้นไป นี่นะครับ ที่วัดมหาธาตุนะฮะ เอฟ ซี เราก็จะได้เห็นหมดเนาะ นี่นะครับสิ่งสำคัญเนาะ สุภาพสตรีข้อความกรุณา ห้ามขึ้นบนนะครับ อาสนะเนาะนะครับ นะครับ ห้ามขึ้นเลยเนาะสตรีเนาะ นะครับ โอเคนะฮะแล้วก็ จะกราบนะ พอเราเดิน พอเราเดินออกมา ด้านนอกก็จะมี อันนี้ ทำบุญตามวันเกิดนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็มีซุ้มนะครับ มี อันนี้เจ้าแม่กวนอิมเนาะ มีซุ้มอ่าบูชา พระพุทธรูป มีดอกไม้ธูปเทียนเนาะ เอฟ ซี อ่า ครับ เจ้าแม่กวนอิมเนาะนะฮะ อันนี้ตามราศีนะฮะ ตามปีเกิดนะฮะ เอฟ ซี โอเคฮะ ประมาณนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะฮะ เอฟ ซี ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยกับช่อง ทัพภู ชาแนลครับ และสู้เพื่อแม่ชาแนลครับผม